สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุนะครับปฏิพัฒน์ วันนี้นะผมก็จะเอา เป็น D-Max นะครับ แคปเพลาลอยนะลูกค้า นะครับนี่ให้ลูกค้าดูนะครับว่าตอนเดียวเราก็มีนะเป็นเพลาลอยแล้วก็รถแคปเราก็มีนะครับเพลาลอย นี่ ครับให้ลูกค้าดู นะครับ รถสวยนะลูกค้าทะเบียนก็สวย1267นะครับ นี่ ครับตัวนี้ก็ ไฟหน้า นะครับหลอดเดิมๆครับคือของเดิมๆเขาเลยจากโรงงานนะลูกค้า ล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับนี่ แม็กเลือกลายได้นะครับไม่ชอบลายนี้บอกได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนลายให้นะครับ ตัวนี้นะเห็นไหมลูกค้าเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะครับ แคป นะครับภายใน นี่แล้วก็เบาะตัวนี้ก็สวยนะลูกค้าเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ดูราคาหน่อยนะ ตัวนี้นะเป็น Isuzu นะครับ D-Max Cab นะครับ 3.0S นะครับปี 2021 นะครับราคา 659,000 บาทนะครับเลขไมล์ 27,000 นะครับ ไมล์น้อยมากนะครับ659นะครับแคปปี 2021 นะครับ แคปเพลาลอยนะลูกค้า นะครับได้คอกใหม่ด้วยนะครับหัวเลด นะครับ คอกเฟี้ยวเลยนะครับ 2021โหอันนี้ก็ยางใหม่นะเป็นยาง XCD2 นะครับ ของใหม่เอี่ยมกริป นะลูกค้านี่ นะครับคอก เดี๋ยวลองดู ช่วงหลังนะครับด้านล่าง นี่ได้ปลายท่อมานะครับเจ้าของเก่าใส่ปลายท่อมาเห็นไหมเอ่ยครับจะถ่ายยากนิดนึง ครับช่วงล่างก็จะประมาณนี้นะลูกค้า มีโช้คไขว้2ต้นนะครับฝั่งละนะฝั่งละ2นะครับแหนบก็เรียงเป็นตับเลย นะครับ ให้ลูกค้าดูรถเรามีเยอะนะลูกค้า ครับผมก็รีวิวทีละคันทีละคันนะให้ลูกค้าดูสลับกันไปมานะครับรีโวบ้าง D-Max บ้างนะ เพราะเรามีเยอะนะครับเข้ามา ที่ร้านได้เลยนะถ้าใครสนใจอยากมาเดินดูชมรถนะ เพราะบางทีลูกค้าบอกว่ามีรุ่นไหนบ้างครับขอราคาทุกคันทุกรุ่นได้ไหมรถที่ร้านผมมีเกือบเป็น100 คันนะลูกค้าบางทีส่งไปหมดลูกค้าจะดูไม่ทันผมก็ส่งไม่ไหวนะ100 กว่าคัน นะครับอาจจะแบบเลือกคัดให้ลูกค้าแบบ10 คันได้สัก10 คันเนี่ยพอได้นะลูกค้าบางทีลูกค้าอาจจะงงเอ้ยทำไมผมขอราคาไปมีรุ่นไหนบ้าง ไม่ส่งมาช้าจัง มันเยอะมากลูกค้าที่ร้านนะครับ นะครับภายนอกภายในไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้แผนกล้องให้ดูว่ามันเยอะแค่ไหน นะครับ นะหาว่าผมโม้ นะครับนี่ ดูนะครับรถตอนเดียวเนี่ย เชิงพาณิชย์เนี่ยแล้วก็รถคอกนะครับ ครับความเยอะนะครับ <laughs> นะครับเป็นไงลูกค้าเยอะไหมครับถ้าใครอยู่ใกล้ๆหรืออยากมาดูรถจริงๆมาได้เลยลูกค้าผมทดลองขับได้หมดนะครับ ผมพาไปลองขับยินดีเลยนะครับ เราคัดรถเกรด A อยู่แล้วนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ นี่นะครับภายในของ D-Max คันนี้นะเป็น D-Max Cab นะลูกค้าปี21นะครับ เลขไมล์เท่าไหร่เอ่ย ซูมเลย 27,868 กิโลเมตรนะครับ ไมล์น้อยนะลูกค้า นี่ไมล์แท้นะครับเช็คศูนย์ ตัวเนี้ยเข้ามันมี warranty ศูนย์อยู่แล้วนะลูกค้าสามารถเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น6เกียร์นะ6 speed นะครับ นี่ นะครับ ของ D-Max เดิมๆนะเครื่องเล่นเสียงเขาก็จะมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับเดิมๆจากโรงงาน นะครับ นะครับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะครับ D-Max Cab นะครับตัวนี้นะปี 2021 นะ ราคาอยู่ที่ 659,000 นะครับคันนี้ กุญแจก็รีโมทนะลูกค้าผมลืมให้ดูอันนี้ไฟฟ้านะกระจกนะครับ กุญแจรีโมทแต่รู้สึกน่าจะมีสำรองนะแต่ผมเช็คให้ นะครับ ใครสนใจนะครับก็ ติดต่อเข้ามาเลยทักแชทมาได้เลยนะครับหรือกด ที่ลิงก์ ID Line ก็ได้นะครับเอา ไปพิมพ์ ID Line นะครับ @ นะครับ 555P นะครับอย่าลืมนะครับ at ตัว at นะครับหรือตัว @ นั่นเองนะครับ555แล้วก็ P นะครับ นะครับสวยนะลูกค้าคันนี้นะปี 2021 นะครับใครที่สนใจอยากได้แคปเพลาลอยนะเผื่อบางคนบอกว่าผมอยากได้แคปมากกว่านะพาลงพาลูกไปส่งของด้วยนะครับคันนี้ ตอบโจทย์เลยนะครับนี่ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมเซลล์นุนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่สนใจก็ทักมาในแชทได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาเบอร์ผมก็ได้นะครับ 0895154102 หรือไปพิมพ์ ID Line ก็ได้นะครับ @ นะครับ 555P นะครับมันจะขึ้นมาฝ่ายขายปฏิพัฒน์เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ